สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อบูมนะครับบูมสหรัฐครับผม เป็นนักร้องครับ <laughs> เผื่อใครเพิ่งเคยเห็นนะครับก็ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ฝากเอาใจช่วยด้วยนะครับเพลงที่ผมจะเอามาร้องในวันนี้นะครับเป็นเพลงใหม่ของผมเองนะครับก็ ครับผมอะไรนะฮะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เพลงนี้นะครับผมจะเป็นเพลงอกหักนะครับก็ถ้าใครเศร้าๆอยู่ก็ อินตามไปกับเพลงได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าวันนี้ผมร้องแล้วมันปลิ้นขึ้นมาก็อย่าไปบอกใครนะครับให้รู้กันแค่นี้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับทฤษฎี11เดือนครับ11เดือนเมื่อไรช่วยเตือนฉันที พี่คนหนึ่งเขาเคยบอกไว้ ว่าเป็นทฤษฎีที่ฉันจะลืมเธอ ทั้งที่วันนั้นไม่เข้าใจก็ยังฟัง และทุกครั้งก็ยังแอบนึกถึงตอนเรารักกัน วันวันที่เราเคยผ่านพ้นมามันทำให้ฉันยังจำในวันนี้11 เดือนที่ใครเขาพูดกันมันช่วยไม่ได้กับฉันนี่ก็ผ่านไปนานนับปียังไม่ดียังคิดถึงทุกที ต้องให้นานแค่ไหนก่อนใจถึงจะได้พักผ่อนหรือว่ามันต้องผ่านไปอีกสักเท่าไร นานเท่าไรยังไม่ลืมยังเก็บไว้ในใจ ทั้งที่เธอไม่รู้สึกแต่ฉันยังคงรู้สึกอยู่จะลืมได้วันไหน หรือไม่มีวัน11 เดือนที่แล้วฉันพยายามลืม แต่มันก็มายืนที่เดิม ที่เดิมที่มันแปลว่าฉันยังรักเธอ baby วันวันที่เราเคยผ่านพ้นมามันทำให้ฉันยังจำในวันนี้11 เดือนที่ใครเขาพูดกันมันใช่ไม่ได้กับฉันนี่ก็ผ่านไปนานนับปียังไม่ดียังคิดถึงทุกที ต้องให้นานแค่ไหนก่อนใจถึงจะได้พักผ่อนหรือว่ามันต้องผ่านไปอีกสักเท่าไร นานเท่าไรยังไม่ลืมยังเก็บไว้ในใจ ทั้งที่เธอไม่รู้สึกแต่ฉันยังคงรู้สึกอยู่ ฉันลืมได้วันไหนหรือไม่มีวัน ฉันลืมได้วันไหน ฉันลืมได้วันไหน วันวันที่เราเคยผ่านพ้นมามันทำให้ฉันยังจำในวันนี้ ทฤษฎีนี้มันใช้ไม่ได้กับฉัน ต้องให้นานแค่ไหนก่อนใจถึงจะได้พักผ่อนหรือว่ามันต้องผ่านไปอีกสักเท่าไหร่ ทั้งที่เธอไม่รู้สึกแต่ฉันยังคงรู้สึกอยู่ฉันลืมได้วันไหน หรือไม่มีวัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เกือบตายครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพลงเมื่อกี้นี้นะครับชื่อเพลงว่าทฤษฎี11เดือนนะครับผม ฝากไปฟังกันได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เดินไปข้างหน้าก็ ถ้ามันมีอะไรกระเด็นออกไปผมขอโทษนะครับ ขอโทษครับขอโทษนะ นั่นแหละครับฝากทฤษฎี11เดือนด้วยนะครับ